แซ่บคือกันพี่น้อง สวัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับสายลมคือเก่าพี่น้องวันนี้สายลมสิพากินแนวแซ่บๆอีกแล้วจ้ะมีไก่ย่างมีเซียนพี่น้องดูเท่าไดพี่น้องแล้วก็มีน้ำพริก เห็ดฟางพี่น้องของกินแกมก็สิมีอันผักกาดขาวแล้วก็มะเขือพี่น้องกินกับข้าวเหนียวนำ มาแซ่บนำกันเด้อจ้าก่อนจะไปกินกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Saylom channel เด้อพี่น้อง มาจ้า มาแซ่บๆนำสายลมคือเก่าพี่น้อง พี่น้องได้หยังกินเด้เนาะ คำใหญ่ๆโลดพี่น้องนี่ อืมแซ่บพี่น้อง นานทีกินเทื่อหนึ่ง เมื่อนี้มีเรื่องตลกตลกสิมาเล่าให้ฟังพี่น้อง เมื่อเช้านี้เนาะ เจ้านายสายลมก็บอกว่าอัน ให้หนึ่งคำในเด้อว่ะ ปกติก็อันถ้าสิหนึ่งเมื่อใดสิหนึ่งแล้วสิแช่ว่าแช่ข้าวไว้ตั้งแต่กลางคืนเนาะ ชีวิตนี้เห็นแล้วได้สินั้นท่าน ยันเขาว่าซุก ก็เลยต้มน้ำ ต้มน้ำแล้วที่นี่แล้วก็แช่ข้าวเหนียว ยังบ่ฮอดสามชั่วโมงดอกก็เอามานึ่ง พอเอามานึ่งนึ่งจังไดก็บ่สุกนึ่งจังไดก็บ่สุกปิ้นแล้วพี่น้องกลับด้านแล้วกลับด้านแล้วก็ยังอันยังบ่สุกอยู่เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่พร้อม จับเบิ่งก็คือข้าวสารนี่แหละ มันคือบ่สุกจักเทื่อ สองเทื่อสามเทื่อกลับ บัดที่นี่บ่แน่ใจ ก็เลยไปเบิ่งในถุง ถุงข้าวนะ เป็นข้าวสวยพี่น้อง เป็นข้าวสวยเป็นข้าวอันอันนี้ข้าวเจ้า ที่จริงมันก็คนละอันสีได้ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าก็ได้ ความที่แบบว่า บ่ได้เบิ่งพี่น้องบ่ได้อ่านเบิ่ง ผู้วันมีข้าวเหนียวถุงนึงก็เอาไปเทแล้วก็แช่แล้วก็นึ่งเลยพี่น้อง เอามา เอามานึ่งเจ็ดกระป๋องแช่แช่แช่ข้าวข้าวสวยไว้เจ็ดกระป๋อง เอามานึ่งมาที่นี่เต็มขวดอันยะอยู่ <laughs> ตลกแฮงพี่น้อง ปกตินึ่งข้าวสวยอันหุงข้าวสวยนี่สิบ่ฮอดอันประมาณสามหรือสี่กระป๋อง อันนี้แช่ไว้เจ็ดกระป๋อง <laughs> เต็มขวด จักสิไปเฮ็ดแนวใดกินจั่งสิเบิดบัดนี้ นึ่งจั่งใดก็บ่สุก เอ้านึ่งจั่งใดก็บ่สุก คิดว่าตัวเองอัน แช่ข้าวบ่ฮอดชั่วโมงมันบ่บ่ฮอดสามชั่วโมงซ้ำว่ะ มันก็เลยนึ่งบ่สุกพุ่นน่ะ นึ่งเกือบฮอดชั่วโมง เบิ่งแล้วก็คือเก่าเอ้า มันคือบ่เป็นก้อนคือข้าวเหนียวเนาะว่ะ สุดท้ายแม่นข้าวเจ้า แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ป่นเองพี่น้อง เฮ็ดจ้ะ เริ่มถ้วยอันเนี้ยพี่น้อง อยู่บ้านเพิ่นได้กินอันแกงเห็ดละโงกเฮาได้กินแกงเห็ดอัน เอ้ย กินป่นเห็ดฟางพี่น้องจินตนาการเอาว่าเป็นเห็ดละโงกเด้อ แซ่บคือกันพี่น้อง แซ่บคักแซ่บคัก ข้าวเหนียวสองห่อพี่น้อง เบิด ข้าวเบิดพี่น้อง ผักเหลือไก่เหลือ น้ำพริกก็เหลือ คลิปนี้สายลมก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเด้อจ้ะพี่น้อง สิ่งใดแนวใดเฮ็ดไปหรือว่า กินบ่สุภาพเรียบร้อยจังใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีสบายดีจ้า